สวัสดีครับ วันนี้มาโปสเตอร์ขายหนัง เรื่อง Orphan โปสเตอร์นี้นี่ แค่เอารูปเด็กคนหนึ่งมามองกล้อง แต่แค่มองกล้องนี่ พี่น้องดู หน้าตาเขาประหลาดไหม ตาที่เว้าเข้าไป ขอบแก้มที่ดำนะเรียวเป็นแหลมเป็นสามเหลี่ยมเลย เด็กคนนี้มีปัญหาที่หน้านะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วล่ะหนังเรื่องนี้มันเป็นยังไง แต่ว่าผมอยากให้รู้ว่าเฮ้ยเขาทำโปสเตอร์ออกมาอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นครั้งแรก ถ้าเราไม่รู้ตอนจบของหนัง ที่มันหักมุมมากๆ เราจะคิดอะไรนะครับ แค่เราเห็น ตาเขา ผมว่าหลายคนมองว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังผีแน่นอน ผู้หญิงคนนี้เด็กคนนี้ ผีสิงนะครับ เพราะอะไร เพราะตาเขาลึกโบ และก็ตาโต โพรงตาเนี่ยโตกว่าทุกส่วน มันจะเป็นไปได้ไงคนจะมีตาโตขนาดนี้นะเหมือนหนังญี่ปุ่นเลยว่าไหมนะครับ ดูครับ แล้วก็เขาผูกผมแบบนี้เรียกว่าอะไรอ่ะผูกผมเหมือนแกะเหมือนอะไรก็ผูกหางแกะเรื่องอะไรไม่รู้นะเหมือนเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเด็ก เราคิดอย่างนั้นนะเด็กคนนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเรียกผู้หญิงคนนี้ว่า เด็กคนนี้ เหมือนเอาผ้าพันคอ เอาผ้าพันคอในแบบที่แบบรอบเลยอ่ะเหมือนรัดอ่ะถ้าคนเราเอาผ้าพันคอมาเหมือนกันหนาวอะไรอ่ะมันจะต้องทำหลวมๆไว้ใช่ไหมแต่นี่เหมือนตึงเลยนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าเขาปิดจนถึงคอเลย เขาจะปิดอะไรหรือเปล่านะครับ ทรงผมนี่มัดอะไรนี่เป็นเด็กคนหนึ่งเลย เด็กหญิงคนหนึ่งนี่คือถ้าเราเห็นนะปากบิดบิดเบี้ยวๆคางแหลมเป็นสามเหลี่ยมเลยตรงคางเนี่ยเห็นไหมครับ ผูกโบเหมือนเด็กน่ารักคนหนึ่ง เพียงแต่เด็กน่ารักที่โดนผีสิงหรือเปล่านะครับ ตอนที่เราดูนะ แต่เราก็เห็นว่า ตอนหนังมันเฉลย ทีนี้เราพูดถึงสปอยหนัง หนังเรื่องนี้ เด็กคนนี้ไม่ใช่เด็ก อายุถึงเท่าไหร่ครับ 27 28 แต่เขาแต่งหน้าให้เป็นเด็ก แค่เขาตัวเตี้ย แล้วก็แต่งหน้าให้เป็นเด็ก พวกคอพวกอะไรที่เขาปกปิดไว้ก็คือปกปิดรอยเหี่ยวย่นหรืออะไรต่างๆ แล้วก็แต่งหน้าให้เป็นเด็ก เหลาคางเหลาโน่นนี่นั่น ผมไม่อยากเชื่อว่าคนเราแต่งหน้าได้ขนาดนี้ แต่เชื่อเถอะ ถ้าคุณเห็นหนังเรื่องนี้นะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันแต่งได้จริงๆ และนักแสดงคนนี้ก็อายุเท่านั้นด้วย แต่งเป็นเด็กจริงๆ นะครับ หนังเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆ และเป็นหนังที่หักมุมแบบ เฮ้ย ทุกคนถ้าได้ดูหนังนี้จะร้องเฮ้ยเลย ได้ไงเนี่ย มันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมแนะนำให้ไปดูเลย เป็นหนังเก่านะครับ มันออกภาค 2 แล้วล่ะ แต่ยังไม่ดู อยากดูอยู่ ภาค 2 เขาบอกว่าเป็นภาคต้นกำเนิด โอ้โห ภาค 2 ผู้หญิงคนนี้ที่แสดงเรื่องนี้ต้องอายุมากกว่านั้น เมื่อก่อน 27 28 มันน่าจะ 30 อัพ แล้วภาคต้นกำเนิดมันจะต้องเด็กกว่า ใช่ไหมครับ แสดงว่าเป็นไง เขาต้องแต่งหน้าให้มันเด็กกว่านั้นอีก อะไรจะขนาดนี้ หนังเรื่องนี้โชว์การแต่งหน้าแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นผมจะไปดูอยู่ ภาค 2 จะดูให้ได้เลยครับ อ่ะ พี่น้องดูแล้วเป็นไง เห็นว่าไง หนังเรื่องนี้ โปสเตอร์ตัวนี้ เห็นแล้วคิดอยากดูไหม บางคนบอกว่า เอ้ย โปสเตอร์แค่เอาคนมานั่งจ้องเฉยๆเนี่ย ใครจะอยากดู แต่ดูใบคำโปรยมันสิครับ There's something wrong with อะไร Esther มีบางอย่าง ที่มันอะไรอะ ปกปิดหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นหนังใบปิดตัวนี้ เห็นแล้ว ผมเชื่อว่ามันเฉลยหนังอยู่แล้ว แต่เราคาดไม่ถึงเฉยๆ เมื่อเราดูหนังเสร็จแล้วเรามาดู เราถึงจะรู้นะครับ ผมก็เหมือนกัน ดูหนังแล้วก็เห็นเนี่ย ค่อยรู้นะครับ อ่ะ พี่น้องเห็นเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไท ใจบันเทิงด้วย สวัสดีครับ